โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft ใน mod SCP ที่ผมทำคลิปที่แล้ว ที่มันมี mod SCP เฮ้ยไม่ใช่ ที่มันมีพวก SCP ทั้งหลายแหล่อยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน จริงๆมันก็เป็นแค่ SCP ที่ทำร้ายเราได้ตลอดเวลา ภาพนี้ใครเห็นเพชรยกมือขึ้น mod นี้ก็จะเป็นพวก SCP มาอยู่ในนี้นะทุกคน ก็จะมี SCP 173 ตัวหลักของเราแล้วก็ SCP 096 แล้วก็ SCP 682 ใช่ไหมผมจำไม่ได้ อันนี้ ซึ่งก็คือหนึ่งอันนี้คือหน้าตาของ SCP 096 ที่มันมีอีก mod หนึ่งแต่ mod นั้นมันทำให้เกมดับไปเลย ใช้ประมาณ 100 มั้งนั่นแหละ ตัวที่สอง The Structure มันก็จะเป็นเวอร์ชันใส่ไปเลยไปเลยแล้วก็ SCP กิ้งก่าอมตะเจอกับ SCP 096 มันก็จะไปทำลายนะ แล้วก็อันนี้คือ SCP ตัวเดียวกันอันนี้คือ เอ้ย ฝ่ามือ ชายกายถูกรังแกตลอดเลย ไม่รู้ทำไมนะ อันนี้ตั้งใจทุบมันด้วยนี่ถ้าวางซ้ำกันนี้มันก็จะอะไรนะนี่ mod ที่แล้ววางชายกายประมาณนี้คือน่าจะแบบนะถ้าเราวิธีสามารถชนะ SCP ตัวนี้ได้เหรอแล้วผมมาแป๊บนึงไม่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 มีเลยเมื่อกี้กดผิด กดใช่ไหมเสร็จเลยเสียงหอนชอบมากเลยเสียงหอนกดผิดหยุดพี่หยุดพี่พี่พี่หยุดพี่หยุด speed บวก20ไหนล่ะถ้าเราอยากเอาชนะ SCP 096 โดยไม่ให้มันแบบตามเรามาได้ทันก็มีวิธีหนึ่งนะไอลืมบอกไปว่าสอง mod ที่ผมเล่น มันสามารถทำลาย bedrock ได้หมดสองอันเลยสองตัวนี้สามารถทำลายได้หมดเลยนั่นแหละมันทำลายหมดเลยนะบล็อกทุกอย่างมันทำลายได้หมด ถือว่าเป็น SCP ที่โหดมากๆตัวนึงเลยโอเคมันเห็นหัวแล้ว มันก็ไม่สามารถตามเรามาได้นะครับ แต่ถ้าเราเดินไปใกล้มันยังไม่หายโกรธเราอยู่ก็เตรียมตัวรับชะตากรรมที่จะเกิด มา ต่อไปนี้ นะครับทุกคน มันไปอยู่ไหน What ไม่นะ มันหายไปไหน มันหาย ไม่น่าไปคิดถึงมันเลย มาเป็นขโยงเลยจังหวะนี้ หือ ลืมไปว่า มันจะโดดได้ โอเค ตอนนี้เราก็มาดู SCP 096 ดุเดือดเลือดพล่านอ่ะ Sculpture ล่ะ The Sculpture หายไปไหน ฮะ หมดนี้มัน The Sculpture จริงๆที่จะเอามาตกก็ตอนที่เราเอามาตกไม่แรงจัง เขาก็ไม่มีใจ เอาเข้าแล้ว ต่อไปไปดูการปะทะของ SCP 173 กับ SCP 292 และ SCP 682 สองตัวนี้จะชนะได้หรือไม่ ระดับแรกก็ลำดับ เอ้ย ไม่ มันไม่สนุกหรอกใช่ไหม ถ้า SCP มันไม่ได้เจอ ของตัวเกม Minecraft บอสของตัวเกม Minecraft มันไม่สนุกหรอกใช่ไหม ถ้ามันไม่ได้เจอกัน ใช่ไหม ลำดับแรกนะครับ บอส Wither นะฮะ เป็นบอสที่โหดมาก รองลงมาจาก Ender Dragon Ender Dragon น่าจะกากกว่า ตัวดังกล่าวนะ เพราะว่ามันบินได้ใช่ไหม แล้วมันก็ จะมาอีกเนาะ มันสามารถ ปล่อย อันนี้ออกมาได้นะทุกคน สามารถปล่อยลูกหัวแบบนี้มาได้ ทำลายล้างสูงเวลาที่มันจะระเบิดตัวมันก็ลดประมาณสัก5หัวใจนะครับหรือว่าหัวใจ ใครก็ได้ไปตามบอสวิเทอร์ทีจะได้สาธิต ชัดเจน บอส Wither ตุยแล้ว ต่อไป Ender Dragon ไม่รู้ว่ามันจะสู้ไหม เพราะว่า อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว ลืมของ ซื้อ โอ้ยขี้เกียจฆ่า Ender Dragon โว้ย เดี๋ยวชายกายช่วยฉันฆ่าหน่อยได้ไหม ฉันขอร้องละนะ นายอาจจะฆ่า เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวชายกาย ชายกายไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ Enderman ที่ผมโดนดักลุมตอน ที่อัดคลิปเมื่อกี้ไป ขุดดินแล้วจะได้ของโคตร OP นั่นมันคู่อริเก่าของเราเดี๋ยวฉันจัดการเอง เดี๋ยวเสก command block ใช้คำสั่ง s e หรือ se นะ จำไม่ได้ ที่ใครที่ช่วยกันมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเอานั่น Ender Dragon ละขอร้องละ Ender Dragon นะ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 ขอร้องตามมันไปกระโดดกระโดดเหมือนที่กระโดดฆ่าเรา หายไปไหนแล้ว096เอ้ย096นายไม่มีวันตายไม่ใช่เหรอ แล้วใครเสกบล็อกเนี่ย ฮะ เฮ้ย mod นี้มันแปลกๆเร็ว096จะรีบให้หน่อยทำไม อ่ะ ปั่นให้สุดครับปั่นให้สุดครับมาให้หมด มา ให้หมดมา6ไปก่อนมา เละเป็นโจ๊ก ก่อนที่เกมมันจะพังก็ขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs> เป็นไรอะ เอา Ender Dragon bug ไปแล้ว หรือว่ายังเฮ้ยเสียงหักคออะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น บุคลากรไม่ตื่นไปแล้ว Ender Dragon ลงมาจังหวะนี้ยังไงต่อครับ เรียบร้อยครับ Ender Dragon จะโดนไหม ไม่นะ ไม่นะ ไม่โดนนะ วางไว้ฮะ อุ้ยมันไม่สามารถฆ่าบอสได้เหรอ ตอนนี้เดี๋ยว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  ตีบอสตีบอส โอ้ยเกมแหลกไปแล้ว